เลิกหาข้ออ้างแล้วชีวิตจะดีขึ้น ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำสอนสวยๆ แต่มันคือกุญแจดอกหนึ่งของการเปลี่ยนชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ เดี๋ยวผมขยายทีละมุมให้ละเอียดและจับต้องได้จริงๆ 1. ข้ออ้างคืออะไรแน่ๆ ข้ออ้างเท่ากับเรื่องราวที่เราบอกตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงความจริง หรือหลีกเลี่ยงการลงมือทำ มันอาจไม่ใช่เรื่องโกหกเต็มๆ แต่เป็นเรื่องจริงแค่บางส่วนที่เราขยายจนกลายเป็นเกราะป้องกันตัวเอง เช่น ไม่มีเวลา เหนื่อยแล้วไว้ก่อนละกัน ยังไม่พร้อม ยังไม่เก่งพอ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์ดีกว่านี้ก่อน ถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้ ฉันก็ทำได้นะ สิ่งเหล่านี้ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ปัญหาคือ มันทำให้เราหยุดอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่ลึกๆ เรารู้ว่าเราทำอะไรได้มากกว่านั้น 2. ทำไมคนเราชอบหาข้ออ้าง เพราะข้ออ้างให้สิ่งเหล่านี้กับเรา 1. ความสบายใจชั่วคราว ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ยังไม่ได้ทำ แค่โทษปัจจัยภายนอกก็พอ ไม่ได้ผิดที่เราหรอก ผิดที่เวลา เงิน คนอื่น สถานการณ์ 2. เลี่ยงความรู้สึกกลัวและกดดัน กลัวล้มเหลว กลัวโดนวิจารณ์ กลัวรู้ความจริงว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ ข้ออ้างเลยเป็นเหมือนผ้าห่มที่เราดึงขึ้นมาคลุมหัว 3. สมองชอบทางลัด สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงาน งานยากเท่ากับใช้พลังเยอะ ทีนี้สมองเลยช่วยสร้างเหตุผลให้เราไม่ต้องลงมือทำ สรุปคือ ข้ออ้างไม่ได้โง่หรือไร้เหตุผล แต่มันฉลาดมากในการทำให้เรารู้สึกดีเฉพาะหน้า แต่แพงมากในระยะยาว เพราะมันแลกมาด้วยโอกาสในชีวิตเราเอง 3. ถ้าเราเลิกหาข้ออ้างจริง ๆ จะเกิดอะไรขึ้น ลองจินตนาการว่าตั้งแต่วันนี้เราเริ่มลดข้ออ้างหนึ่งขั้น ชีวิตจะดีขึ้นในหลายมิติแบบค่อยๆเป็นค่อยไป 1. เราจะเห็นความจริงชัดขึ้น จากเดิมที่พูดว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย พอเลิกอ้าง เราอาจมองเห็นว่า จริง ๆ ใช้เวลาไถมือถือไปวันละ 1-2 ชั่วโมง แปลว่า เวลามี แต่เราใช้ไปกับอย่างอื่น แค่ยอมรับความจริง ข้างในเราจะเปลี่ยนจากเหยื่อของสถานการณ์ เป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง 2. เราจะเริ่มขยับแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อไม่มีข้ออ้างมาปิดบังคำถามจะเปลี่ยนจากทำไมฉันถึงทำไม่ได้ เป็น แล้วฉันจะเริ่มต้นจากตรงไหนได้บ้าง จากเดิมอยากอ่านหนังสือ แต่บอกว่าไม่มีเวลา ไม่อ่านเลย เลิกอ้าง งั้นอ่านวันละ5หน้าก็ยังดีกว่าไม่อ่านเลย ผลคือจากศูนย์กลายเป็น5หน้า 5หน้าอ่านไม่เยอะมากมายนัก แต่ดีกว่าศูนย์หน้าเสมอ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของโมเมนตัม 3. ความมั่นใจจะเพิ่มขึ้นแบบเนียนๆ ทุกครั้งที่เราทำสิ่งที่เคยผัดวันประกันพรุ่งสำเร็จ แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม สมองจะเก็บหลักฐานว่า เฮ้ย เราทำได้จริง ๆ นะ พอหลักฐานเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราจะเชื่อใจตัวเองมากขึ้น กล้าตั้งเป้าที่ใหญ่ขึ้น กล้าทำสิ่งยากขึ้น ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือผลสะสมของการลงมือทำเล็กๆ หลายๆ ครั้ง 4. ชีวิตเริ่มอยู่ในมือเรามากขึ้น ข้ออ้างเท่ากับโทษทุกอย่างนอกจากตัวเอง โทษงาน โทษครอบครัว โทษสังคม โทษโชคชะตา การเลิกโทษ หมายถึงเราหยิบพลังกลับมาไว้กับตัวเอง จากฉันทำไม่ได้ เพราะเขา เพราะมัน เพราะสถานการณ์ กลายเป็น แม้มันยาก แต่ว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ จากเหยื่อ เป็นคนคุมเกมชีวิตตัวเอง 5. เป้าหมายเริ่มขยับเข้าใกล้จริง ๆ ข้ออ้างทำให้เราฝันเก่ง แต่ลงมือไม่เก่ง การเลิกข้ออ้างทำให้เราเริ่มเก็บเงินจริง ๆ เริ่มดูแลสุขภาพจริง ๆ เริ่มสร้าง skill ใหม่จริง ๆ เริ่มลงมือทำโปรเจกต์ที่คิดค้างไว้จริง ๆ เป้าหมายจึงค่อยๆ ขยับจากภาพในหัว เป็นรูปธรรม 4. ตัวอย่างข้ออ้างยอดฮิตและมุมมองใหม่ ไม่มีเวลา จริง ๆ อาจหมายถึง เราให้เวลากับอย่างอื่นมากกว่า เราไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ เปลี่ยนเป็น ตอนนี้ฉันยังไม่จัดเวลาให้สิ่งนี้สำคัญพอ แต่ฉันจะเริ่มให้เวลามันวันละ 10 นาที ยังไม่พร้อม จริง ๆ คือไม่มีใครพร้อม100%ก่อนเริ่มหรอก ความพร้อมส่วนใหญ่เกิดหลังจากเริ่มทำไปแล้ว เปลี่ยนเป็น แม้ฉันยังไม่พร้อมเต็มที่ แต่ฉันพร้อมพอที่จะเริ่มก้าวแรก ฉันไม่เก่งพอ จริง ๆ คือยังไม่เคยฝึกพอ ยังหาวิธีฝึกที่เหมาะกับตัวเองไม่เจอ เปลี่ยนเป็น ตอนนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันกำลังฝึกให้เก่งขึ้นทีละนิด 5. แล้วเราจะเริ่มเลิกหาข้ออ้างได้ยังไงแบบเป็นขั้นๆ ลองใช้ขั้นตอนง่าย ๆ แบบนี้ครับ 1. จับให้ได้ก่อนว่าเราชอบอ้างอะไร ลองสังเกตตัวเองเวลาอยากทำอะไรดีๆ แต่ไม่ได้ทำ เรามักพูดอะไรกับตัวเองซ้ำๆ ไม่มีเวลา เหนื่อย เดี๋ยวก่อน ไม่เก่ง 2. หยุด 3 วิถามตัวเองว่า นี่คือความจริงแบบเต็มๆ หรือเป็นแค่เรื่องที่เราพูดให้รู้สึกดีขึ้น แค่กล้าถามแบบตรงๆ ชีวิตก็ต่างจากเดิมแล้ว 3. ทำให้เป็นเกมเล็กๆ ทำเสร็จ ติ๊กให้ตัวเอง1คะแนน ครบ 7 วัน ให้รางวัลเล็กๆ สมองจะเริ่มเชื่อว่าการลงมือทำเท่ากับความรู้สึกดี 4. ยอมรับว่าบางวันเราก็แพ้ข้ออ้างได้ แต่ห้ามยอมแพ้ทั้งชีวิต ไม่ต้อง perfect ถ้าวันนี้พลาด พรุ่งนี้เริ่มใหม่ สิ่งสำคัญไม่ใช่ไม่เคยแพ้ข้ออ้างเลย แต่เป็นไม่ปล่อยให้ข้ออ้างเป็นเจ้าของชีวิตไปตลอด 6. สรุปแบบตรงๆ เลิกหาข้ออ้างแล้วชีวิตจะดีขึ้น เพราะว่าเราเห็นตัวเองชัดขึ้น เราเริ่มลงมือทำไม่ใช่ฝันอย่างเดียว เราได้ความมั่นใจจากการกระทำจริง เราไม่โทษโลก แต่เลือกคุมชีวิตตัวเอง เป้าหมายที่เคยไกล เริ่มขยับเข้ามาใกล้แบบทีละก้าว มันไม่ได้แปลว่าต้องเลิกอ้างให้ได้100%ตั้งแต่วันนี้ แต่หมายถึง ทุกครั้งที่เราเลือกลงมือทำแทนหาข้ออ้าง ชีวิตเราจะดีขึ้นทีละนิด โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ